พุทธสวัสดีครับผมอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมนะครับผู้คิดค้นศาสตร์แห่งไพ่พรหมยานครับในวาระดีถีขึ้นปีใหม่นะครับผมก็จะมาจับไพ่พรหมยานนะครับเพื่อพยากรณ์ดวงของ 12 ราศีนะครับสำหรับบุคคลที่เกิดใน 12 ราศีนะครับว่าจะต้องนะครับเตรียมตัวกับ การรับนะครับปัญหาชีวิตในเรื่องการเงินการงานความรักหรือดวงชะตาของคุณจะดีหรือไม่ดีอย่างไรไปติดตามได้ในการพยากรณ์ด้วยศาสตร์แห่งไพ่พรหมยาน 12 ราศีนะครับดวงของคุณจะดีหรือไม่ในปี 2569 ครับราศีที่1นะครับคือราศีธนูนะครับสำหรับบุคคลที่เกิดในเดือนธันวาคมในปี 2569 นะครับชีวิตของคุณในเรื่องของการเงินการงานจะเป็นอย่างไรไปดูในไพ่พรหมยานครับไพ่ใบแรกนะครับไพ่ทศกัณฐ์แล้วก็เมขลากรัมสูรแล้วก็ไพ่อสุรินราหูนะครับต้องบอกว่าก่อนช่วงนะครับเปลี่ยนปีนักษัตริย์นั้น คนที่เกิดในราศีธนูนะครับอาจจะเจอปัญหาต่างๆที่เป็นเรื่องคลาคาซังนะครับหรือมีปัญหาเก่าๆในเรื่องของการงานการเงินอะไรต่างๆตลอดทั้งนะครับปลายปีเนี่ยจนถึงต้นปีเนี่ยผมแนะนำให้รีบเคลียร์ปัญหาซะเพราะว่ามิฉะนั้นนะครับมันจะกลายเป็นดินพอกหางหมูและทำให้การกินการอยู่ของคุณนั้นอาจจะติดขัดได้ในอนาคตแต่ไพ่ทั้งหมดนะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือไพ่เมขลากรัมสูรเนี่ยคุณยังมีช่องทางในการต่อสู้ดิ้นรนในการทำหากินและก็เอาตัวรอดได้ฉะนั้นคนราศีธนูให้กำลังใจตั้งแต่ต้นปีนะครับว่าขอให้ต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคและจิตใจเข้มแข็งไว้ชัยชนะก็อาจจะมีอยู่ได้ในปี 2569 ครับ เราจะมาดูดวงนะครับสำหรับบุคคลที่เกิดในราศีมังกรนะครับหรือคนที่เกิดในเดือนมกราคมนะครับคือราศีมังกรนะครับ ไพ่ใบแรกขึ้นพระพรหมฤาษีนะครับแล้วก็เทพพระศุกร์นะฮะรวมถึงไพ่พระทักษะนะครับต้องบอกว่าปี 2569 นั้นชาวราศีมังกรนะครับหรือคนที่เกิดในเดือนมกราคมจะมีโชคมีชัยได้นะครับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงจะมีชีวิตที่มีความสุขกายสบายใจพอสมควรนะครับแต่ไพ่แพ้รับบาปเตือนนะครับว่าปีหน้านั้นคนราศีมังกรให้ระมัดระวังเรื่องการทำสัญญาการทำนิติกรรมต่างๆการกู้หนี้ยืมสินหรือการทำธุรกิจอะไรที่เกินตัวเนี่ยอันนี้จะทำให้การเงินการงานคุณมีปัญหาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อขึ้นไพ่พระพรหมฤาษีและพระศุกร์ขึ้นต้องบอกว่าชีวิตตลอดทั้งปีนั้นจะมีความสุขและมีคนสนับสนุนมีคนช่วยเหลือตลอดทั้งปีเลยทีเดียวครับ เราจะมาดูดวงนะครับราศีถัดมาคือราศีกุมนะครับสำหรับบุคคลที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2569 ขึ้นไพ่นางสีดานะครับพระแม่โพธิ์ศพแล้วก็พญาราชสีห์เป็นปีที่ปีนี้จะต้อง คิดพินิจพิจารณาและใช้ชีวิตอย่างมีสติให้รอบคอบ เพราะถ้าคุณใช้ความสงบสยบความวุ่นวายต่างๆ ชีวิตจะมีการเงินการงานที่อุดมสมบูรณ์ การกินการอยู่ที่ดีมากนะครับ และไม่ประมาทกับการใช้ชีวิต พอไพ่พระแม่โพธิ์ศพกับพญาราชสีห์เนี่ยจะบอกว่าตลอดทั้งปีถ้าคุณสามารถรักษาระดับความมั่นคงของการเงินการงาน ไม่สุรุ่ยสุร่ายไม่ประมาทกับการใช้ชีวิต จะทำการสิ่งใดก็มีสติมีความรอบคอบเนี่ยชีวิตปีหน้าคุณจะมีความสุขแบบเพียงพอตามอัตภาพ เรียกว่าชาวราศีกุมนะครับปีหน้าถือว่าอยู่ได้สบายๆถ้าไม่นะครับตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือใช้ชีวิตที่ประมาทเกินไปทุกอย่างจะราบรื่นมากครับเราจะมาดูดวงนะครับคนที่เกิดในราศีมีนนะครับหรือคนที่เกิดในเดือนมีนาคมครับว่าปี 2569 นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับพระแม่อุมาทรงเสือนะครับหนุมานเบญจกายแล้วก็ไพ่พระเทวฤาษีนะครับไพ่3ใบนี้จะบอกว่าในปีหน้านั้นชาวราศีมีนอาจจะเหนื่อยนะครับในเรื่องของการทำกิจการงานการจัดการชีวิตในเรื่องของ ธุรกิจต่างๆอาจจะมีปัญหาที่วุ่นวายรวมถึงสถานการณ์การเงินที่เข้าเร็วออกเร็วแล้วติดขัดนะฮะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่จะต้องตั้งสติและใช้ทีมงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนมีปัญหาอะไรก็ขอให้ใช้ผู้รู้ในการแก้ไขปัญหาจะทำให้ทุกอย่างราบรื่นและดีขึ้นตามลำดับแต่ปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดคุณแก้ไขปัญหาทุกอย่างราบรื่นนะจะบอกเลยว่าบางครั้งในช่วงระยะเวลาบางเดือนบางช่วงจังหวะชีวิตคุณอาจจะประสบความสำเร็จสูงสุดก็ได้นะครับเพราะไพ่แม่อุมาทรงเสือนั้นแทนคนที่เก่งอยู่แล้วนะครับเราจะมาดูดวงคนที่เกิดในเดือนเมษายนนะครับหรือชาวราศีเมษกันนะครับ ชาวราศีเมษนะครับในปี 2569 นะครับดวงชะตาของคุณนั้นขึ้นทศกัณฐ์นะครับพญาพาลีและไพ่ราหูโอ้ราศีเมษปีหน้านี้จะเตือนเลยนะครับว่า เรื่องของสุขภาพเรื่องของการงานการตัดสินใจการใช้ชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังในทุกๆด้านเพราะว่าปีหน้าเนี่ยถ้าเรื่องที่ไม่ดีกับคุณเนี่ยก็คือเรื่องสุขภาพเลยอันดับแรกให้ระวังการเจ็บป่วยกระทันหันหรือนะครับสุขภาพที่เจ็บป่วยเรื้อรังและรักษายากนั่นคือเรื่องที่1เรื่องที่2นะครับคือเรื่องของการจัดการเรื่องกิจการงานและการเงินให้ระมัดระวังอย่าลงทุนผิดพลาดอย่าใช้จ่ายเงินเกินตัวและบริหารจัดการเงินให้ไม่ประมาทนะจะทำให้ทุกอย่างมันนะครับราบรื่นได้แต่ถ้าเกิดตัดสินใจพลาดเมื่อไหร่ปีหน้าชาวราศีเมษเนี่ย ไม่ค่อยดีในเรื่องของการเงินและก็สุขภาพเป็นอย่างยิ่งส่วนเรื่องอื่นเนี่ยผมเชื่อว่าชาวราศีเมษจะผ่านพ้นไปได้เป็นอย่างดีก็จะเตือนชาวราศีเมษ2เรื่องนะครับคือการเงินและสุขภาพครับถัดมานะครับเราจะมาดูดวงคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับหรือคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมครับ ไพ่ใบแรกนะครับพญาราชสีห์นะครับไกรทองปราบชรวันและไพ่สัจธรรมไพ่3ใบนี้นะครับจะบ่งบอกว่าชาวราศีพฤษภปีหน้า ถ้าใช้ชีวิตอย่างสุขุมรอบคอบไม่ประมาทและมีความจิตใจดีมีความเป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเนี่ยพอไพ่สัจธรรมขึ้นเนี่ยถ้าเร่งในการประพฤติปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำกุศลทำความดีมากๆเนี่ยปีหน้าปัญหาใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตจะผ่านไปได้แบบปาฏิหาริย์ที่สำคัญนะครับถ้าคุณติดขัดมีปัญหาอะไรนะครับขอให้ใช้ความใจเย็นสุขุมรอบคอบในการตัดสินปัญหาทุกเรื่องปรึกษาผู้รู้นะครับไพ่สัจธรรมที่แทนผู้รู้ก็ได้ก็จะทำให้คุณนั้นมีชีวิตที่ไม่ ตัดสินใจที่บุ่มบ่ามหรือใจร้อนนะครับการมีสตินะครับมีความสุขุมรอบคอบจะนำพาคุณนะครับผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆไปได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญถ้าคุณทำแบบนี้ได้นะชีวิตที่มีปัญหาจะทำให้คุณนั้นแก้ไขปัญหาได้ราบรื่นและจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดแบบมีความสุขครับเพราะไพ่สัจธรรมเมื่อเชื่อมกับไพ่พญาราชสีห์นั้นถ้าคุณคิดดีทำดีมีความไม่ประมาทชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองแน่นอนครับเราจะมาดูดวงนะครับคนที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะครับหรือชาวราศีเมถุนนะครับในปี 2569 นั้นชาวราศีเมถุนนะครับขึ้นไพ่พระศุกร์ขึ้นไพ่ท้าววิรุฬปักษ์แล้วก็ไพ่ นะครับเทพพระจันทร์นะครับไพ่3ใบนี้นะครับจะบอกว่าคนราศีเมถุนนั้นถ้าพูดถึงการกินการอยู่การใช้ชีวิตเนี่ยผมถือว่ามีความสุขกายสบายใจมีความอุดมสมบูรณ์พอสมควร แต่เรื่องหนึ่งที่จะต้องเตือนและอย่าประมาทก็คือการใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองนะครับรวมถึงเรื่องการกินดื่มเที่ยวเสพสุขในการใช้ชีวิตแบบไม่ระวังหน้าระวังหลังโดยเฉพาะเรื่องของการงานและการเงินนะครับเพราะจะทำให้คุณมีปัญหา ที่ไม่ดีเกี่ยวกับ2เรื่องนี้แต่ถ้าเรื่องอื่นเนี่ยพอขึ้นไพ่พระศุกร์เนี่ยชาวราศีเมถุนหรือผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนเนี่ยผมถือว่าชีวิตปีหน้าเนี่ยราบเรียบราบรื่นและมีความสุขพอสมควรฉะนั้นจะเตือนนะครับงานกับเงินนะฮะต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายและอย่าใช้ชีวิตที่เสพสุขมากเกินไปครับ เราจะมาดูดวงนะครับคนที่เกิดในราศีกรกฎหรือคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับขึ้นเป็นไพ่ พระแม่นางกวักพญาราชสีห์แล้วก็ไพ่พระขันธกุมารชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนั้นปีหน้าสิ่งที่โดดเด่นคือการค้าขายครับการทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายในทุกๆช่องทางเนี่ยจะทำให้คุณนั้นมีการเงินการงานที่ดีมาก แต่ปีหน้านั้นคุณต้องระมัดระวังครับระวังเรื่องของการตัดสินใจที่ผิดพลาดในเรื่องเกี่ยวกับการ เลี้ยงดูบริวารระวังลูกน้องเบียดเบียนหรือโกงทรัพย์ รวมถึงนะครับปีหน้าคุณจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกน้องบริวารคนในบ้านหรือการศึกษาของลูกๆเนี่ยค่อนข้างมากฉะนั้นก็ขอให้วางแผนให้ดีแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับสิ่งที่โดดเด่นในปีหน้านะครับของชาวราศีนะครับกรกฎก็คือการค้าการขายการเงินจะเจริญรุ่งเรืองมากขอให้ระมัดระวังเรื่องรายรับรายจ่ายให้ดีบริหารเงินให้เป็นใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกอย่างจะราบรื่นมากครับสำหรับชาวราศีกรกฎครับ เราจะมาดูดวงนะครับสำหรับคนที่เกิดในเดือนสิงหาคมนะครับหรือชาวราศีสิงห์ครับ ไพ่ใบแรกขึ้นพระแม่นางกวักอีกแล้วนะครับแล้วก็ไพ่นะครับพญาครุฑกับนางกากีกับไพ่โมราต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์นะครับปีหน้าเนี่ยเหมือนกับ ต้นได้ปลายจะเสียนะครับก็หมายความว่าปีหน้าของคุณนั้นนะครับการเงินการงานการใช้ชีวิตเนี่ยดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องธุรกิจการงานการเงินที่จะถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของดวงของคุณนะครับเพียงแต่ว่านะครับในปีหน้านั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องความรักไม่ดี และเรื่องของการถูกทรยศหักหลังจากคนรอบข้างฉะนั้นไพ่โมรากากีเนี่ยจะเตือนใน2เรื่องนี้เป็นหลัก ก็จะเตือนนะครับว่าปีหน้าของชาวราศีสิงห์นั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือความรักที่ไม่สมหวัง นะครับการทรยศหักหลังในเรื่องการทำธุรกิจการงานการนะครับเงินเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังแต่ถ้าภาพรวม2เรื่องนี้นะครับคุณระมัดระวังตัวและบริหารจัดการได้ดีปีหน้าถือว่าคุณรุ่งมากครับในเรื่องของการทำงานและการเงินที่ดีสุดๆครับสำหรับชาวราศีสิงห์ครับ เราจะมาดูดวงนะครับชาวราศีกันนะครับหรือคนที่เกิดในเดือนกันยายนจากไพ่พรหมญาณนะครับว่าปี 2569 นั้นคุณจะเป็นอย่างไรในเรื่องของดวงชะตาปีหน้าโอ้ขึ้นราศีกันเลยครับพอขึ้นไพ่ราศีกันปีหน้าชาวราศีกันก็ถือว่ามีชีวิตที่สุขกายสบายใจใช้ชีวิตแบบเรียบๆสมถะสบายๆไม่วุ่นวายไม่เดือดร้อนนะครับไพ่ไปถัดมาพระแม่ธรณีแล้วก็ปีกุลโอ้โหตอกย้ำมาก ปีหน้าชาวราศีกันนะครับถ้ารู้จักการใช้ชีวิตรู้กินรู้ใช้รู้เก็บรู้จักการใช้นะครับชีวิตแบบไม่ประมาทและมีกิจการงานอะไรมีสิ่งใดที่ต้องทำก็ทำตามวาระไปโดยที่ไม่ดิ้นรนไม่ขวนขวายมากรวมถึงไม่ประมาทการใช้ชีวิตเนี่ยผมถือว่าปีหน้าในชาวราศีกันเนี่ยมีชีวิตที่ดีที่สุดนะ ในนะครับบรรดา 12 ราศีถึงแม้จะไม่รุ่งโรจน์รุ่งเรืองด้วยความร่ำรวยแต่ว่าคุณมีความสุขกายสบายใจและไม่มีปัญหาในชีวิตมากมายนะครับฉะนั้นไพ่3ใบนี้ให้คุณกับชีวิตของคุณที่มีความสุขความสมหวังแล้วก็ถือว่าเป็นเรียกว่ากราฟชีวิตที่มีความสมดุลและมีความสุขสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียวนะครับน่าอิจฉามากสำหรับชาวราศีกันครับเราจะมาดูดวงชะตานะครับบุคคลที่เกิดในราศีตุลนะครับหรือคนที่เกิดในเดือนตุลาคมครับชาวราศีตุลนะครับต้องบอกว่าไพ่ใบแรกดีครับคือพระแม่สุรสวดีพระแม่อุมาและพระแม่โพธิ์ศพโอดีทั้ง3ใบเลย ชาวราศีตุลปีหน้าจะโดดเด่นเรื่องของการงานที่มั่นคงการเงินที่ สมดุลมีเรียกว่ามีรายรับรายจ่ายที่ไม่ติดขัดและเพียงพอการใช้ชีวิตอย่างสบายๆไพ่3ใบนี้ยังโดดเด่นในเรื่องของการมีความรักครอบครัวที่อบอุ่นด้วยฉะนั้นการกินการอยู่การใช้ชีวิตเนี่ยในบรรดา12ราศีนะชาวราศีตุลเนี่ยถือว่าดีสุดๆอีกราศีหนึ่งเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นตลอดปี 2569 ชาวราศีตุลนะถ้าดวงชะตาดีอย่างนั้นขอให้รู้จักการเก็บหอมรอมริบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและไม่ประมาทคุณก็จะมีชีวิตที่มั่นคงมั่งคั่งตลอดปี 2569 อย่างดีเลยทีเดียวฉันถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆครับสำหรับคนที่เกิดในราศีตุลในปีหน้าครับเราจะมาดูดวงนะครับชาวราศีพิจิกนะฮะหรือคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ขึ้นไพ่ใบแรกนะครับท้าวทัตรสนะครับแล้วก็ใบที่2นะครับพระแม่ลักษมีและใบที่3คือไพ่ท้าววิรุฬหกนะครับไพ่3ใบนี้นะครับต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกปีหน้าสิ่งที่จะเจริญรุ่งเรืองมากที่สุดคืองานเงินจะมีความสุขความสำเร็จมากๆและที่สำคัญนะครับต้องบอกว่าปีหน้าเนี่ยคุณจะโชคดีในเรื่องของการทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จหมดนะฮะก็เรียกว่าจะมีโชคมีลาภฟุกๆการเงินที่คล่องตัวเลยทีเดียวฉะนั้นปีหน้าเป็นปีที่โดดเด่นสำหรับชาวราศีพิจิกในเรื่องของการเงินและการงานครับแต่สิ่งที่ไม่ดีคือความรักชาวราศีพิจิกปีหน้าต้องระมัดระวังใครที่ยังเป็นโสดหรือแต่งงานมีชีวิตคู่แล้วให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งหรือการมีปัญหากับชีวิตคู่นะครับอันนี้ก็ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นแล้วก็ใช้สติปัญญาในการพิจารณาแล้วก็พูดคุยกันอย่างเข้าอกเข้าใจแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับปีหน้าของชาวราศีพิจิกเนี่ยการเงินการงานรุ่งมากไประวังเรื่องความรักกับสุขภาพเรื่องความเครียดแล้วกันนะครับจะทำให้ชีวิตนั้นอาจจะมีปัญหาได้ในเรื่องของสุขภาพและก็ความรักแต่ถ้าเป็นเรื่องของชีวิตโดยรวมทั่วไปโดยเฉพาะการเงินการงานเนี่ยต้องเรียกว่าปีหน้าเป็นปีเฮงของคุณเลยทีเดียวถือว่าดีมากๆครับสำหรับชาวราศีพิจิกครับนั่นคือดวงชะตาของบุคคลที่เกิด 12 ราศีในปี 2569 นะครับก็ขอให้นำไปคิดพิจารณาและปรับใช้อย่าได้กังวลใจนะครับมากมายเพราะสุดท้ายแล้วดวงจะดีหรือไม่อย่างไรนั้นขอให้คุณไปแก้ไขด้วยการคิดดีทำดีสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมทำคุณงามความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองปกปักรักษาให้คุณนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองและผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ดังนั้นนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับผมก็ขออวยพรนะครับให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับรวมถึงเทพพรหมเทวาในไพ่พรหมญาณได้อวยพรให้ทุกคนนั้นมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้มีความสุขความสมหวังทั้งเรื่องการเงินการงานความรักสุขภาพและความนะครับปรารถนาทุกๆประการนะครับที่สำคัญนะครับขอให้บุญบารมีที่ทุกคนทำไว้ดีแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับและบุญที่ผมกับครอบครัวของช่องพรหมญาณ Official ได้ร่วมกันทำมาตั้งแต่ปี 2568 จนถึงปัจจุบันบุญนั้นก็ขอให้ทุกคนนั้นได้ความสุขความสำเร็จนะครับโดยฉับพลันทันทีตลอดทั้งปี 2569 ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดทั้งทางโลกและทางธรรมจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานโดยทั่วหน้ากันครับสวัสดีปีใหม่ครับ